มันมี Randomizer สามภาคอันเนี้ย แล้วก็จริงๆมันมีของภาคสี่รีเมคด้วย มีของภาคสองรีเมคด้วย แต่อันนั้นจะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันเป็น mod เหรอครับ ใช่ครับ เป็น mod มาลุ้นกันว่าสุ่มไอเทมโชคดีหรือโชคร้าย ระวังจุด hidden item ที่มองไม่เห็นด้วยนะครับ สุ่มนางเอกได้ไหม ได้หมดเลย What? <laughs> Oh my god <laughs> โอ้โอ้ตกใจ พ่อมา อุ้ย
Ah! Are you there?
อยู่ที่นั่นไหมคะ เออ น้องฟังรู้เรื่องไหม ก็น่าไม่รู้เหมือนกันนะ
I can take care of myself.
หนูดูแลตัวเองได้น่ะ เออ <laughs>
I'm an only child.
อย่างนั้นหนูก็ลูกคนเดียว
Neither of my parents ever spent much time with me
พ่อแม่ไม่มี เวลาให้หนูเลย
because of their work.
ว่าเอาแต่ทำงาน เออ stars
I'm glad to see you're safe. Daddy must have been attacked by the monsters. I have to help him.
โอ้โอ้โห โอ้โห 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 มึงกี่ตัวเนี่ย
Uh, uh.
ใครเขาเลี้ยงหมาไว้ในนี้เนี่ย